ไปที่ เกิร์ลลี่ เบอร์ลี่ กันบ้างดีกว่านะคะกิฟซี่ค่ะเพิ่งไปเรียนต่อที่อังกฤษนะคะก็เลยทำให้แบบโอ้โหเพื่อนๆร่วมวงเนี่ยคิดถึงแล้วก็งานหดเล็กน้อย
อ๋อ ครับ อืม โอ้
ใช่ว่าจะเซ็กซี่ไปวันๆเท่านั้นนะคะ เพราะพอสองสาวแนนนี่และเบลเกอรี่เบอรี่มีเวลาว่างปุ๊บ ก็ขอทำหน้าที่ทูตสมาคมป้องกันการทารุณสัตว์แห่งประเทศไทย หรือ TSPCA ร่วมกันเดินรณรงค์ในโครงการปล่อยนกปล่อยปลาทำบุญบูชาโทษ เพื่อยุติการทารุณสัตว์ที่ย่านสีลมค่ะ
บางคนอาจจะไม่ทราบว่าก็คือพอปล่อยออกไปแล้วยังไงเขาก็จับกลับมาอยู่ดี เพราะยิ่งเราคนไปปล่อยเยอะเท่าไหร่ก็เท่ากับว่ายิ่งไปสนับสนุนพวกเขามากเท่านั้นนะคะ ซึ่งนี่มองว่า มันไม่ใช่อ่ะมันไม่ควรที่จะเป็นอย่างนั้น หรือไม่ปลานะคะ ถ้าสมมติเราอยากจะปล่อยอย่างเงี้ยถ้าจะเป็นพวกเราอ่ะก็ไปซื้อจากตลาดมากกว่า จากตลาดที่เขากำลังจะฆ่าคืออันนั้นเราได้บุญจริงๆ
นอกจากนั้นทั้งสองสาวยังอัปเดตถึงเพื่อนซี้กิฟซี่วนิดา ที่เพิ่งบินลัดฟ้าไปเรียนต่อที่อังกฤษว่าสบายดีและแฮปปี้สุดๆ แต่คนที่ so sad กลับเป็นสามสาวที่อยู่เมืองไทย เพราะพอสมาชิกไม่ครบก็ไม่ค่อยมีงานจ้างเข้ามาเลยละค่ะ
ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นคอนเสิร์ตนี้กระทบแน่นอน เพราะว่าจริงๆเราคนที่เขาจะจ้างเราไปเล่นเนี่ยเขายังไงก็ต้องการที่จะเห็น4คนอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเป็นงานอย่างอื่นที่เป็นส่วนตัวอะไรเงี้ยเราก็มีรองรับไว้ค่ะ
แล้วก็ทำรายการอยู่ด้วย Beauty Rebel ก็ run ไปค่ะก็ ระหว่างที่คอยเขาเราก็ run รายการของเราไปก่อน
สงสัยคงต้องร้องเพลงรอรอรอเพื่อนร่วมวงกลับมาก่อน ครบสี่สาวเมื่อไหร่ รับรองว่าคิวงานของเกิร์ลลี่เบอรี่กลับมายาวเหยียดเหมือนเดิมแน่นอนค่ะ